สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Happy Style by pimnat ทางกมลเคเบิลทีวีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โยสวัสดีครับเต้สวัสดีครับผมโด่ง เอ ส สาม นะครับ พบกับรายการ Happy Style by
พิมค่ะ แนทค่ะ
ทางกมลเคเบิลทีวีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
สวัสดีครับ ผมโอวรส พบกับรายการ Happy Style by pimnat ทางกมลเคเบิลทีวีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Happy Style by pimnat ค่ะ ทางกมลเคเบิลทีวีจังหวัดเลยค่ะ โดยมีแนทค่ะ
แล้วก็พิมพ์นะคะ
แล้ววันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมนะคะ มาไกลถึงที่จังหวัดอะไรคะพิมพ์
ขอนแก่นนั่นเองนะสวนปฏิบัติธรรมเวฬุวันค่ะ
แหมวันนี้เรามาทำบุญนะคะ มาแบบว่าสร้างบุญสร้างกุศลกันนะ อะไรแบบนี้ว่าที่นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะแล้วช่วงสี่โมงห้าโมงเย็นค่ะจะเป็นบรรยากาศที่ร่มเย็นมาก
และทางด้านหลังเรานะคะก็คือ
พระวิหารนะคะที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ล่าสุดนั่นเอง
อ่าอันนี้คือใหม่ๆเลยใช่ไหมพิมพ์
ถูกต้องเลยค่ะ
แหมสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็สำหรับระยะทางมาหลายคนอาจจะสงสัยว่าไกลมากไหม
ใช่ค่ะจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะไม่เกินร้อยสี่สิบกิโลแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ มาทางไหนเอ่ย
ก็มาทางอ่าขอนแก่นออกอุดรนะคะถ้าอ่าถึงขอนแก่นแล้วค่ะก็จะออกมาทางอุดรประมาณสิบกิโลนั่นเองค่ะ
อุดร แน่นอนแล้วก็จะเห็นป้ายเขียนว่า
อ่าปฏิบัติธรรมเวฬุวัน
สวน เวฬุวันแน่นอนก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะผ่านวิวสวยๆนะ ก็เหมือนทางขึ้นเขาเลย แล้วก็จะเจอกับกำแพงสีน้ำตาลแล้วก็มีธงเยอะนี่คือลักษณะเด่นของที่นี่นะคะ
ต้องค่ะ ถูกต้องเลยค่ะแล้วก็เลี้ยว
แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาก็จะเจอนะคะ
ถูกต้องเลย
มายังศาลาบริเวณจอดรถนะคะแหมแล้วก็จะคือที่นี่นะกว้างมากเข้าไปแล้วนี่จะสวยงามมากเลยทีเดียว
ถูกต้องเลยค่ะเหมาะกับอ่าจะให้มาถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างนี้
ใช่มาท่องเที่ยวได้นะคะคือ
ก็มาทำบุญด้วย
มาทำบุญแน่นอนค่ะ อยากให้มาด้วยตัวเองดีกว่าเนาะใครที่ชมอยู่ตอนนี้แล้วก็อยากมาค่ะ
ต้องเลยค่ะ
ก็ชวนคุณแม่นะคะชวนครอบครัวค่ะ มาวันขึ้นมาเลยก็ได้นะหรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์หยุดพักผ่อนก็ได้
ถูกต้องค่ะหรือว่า ใช่ค่ะหรือว่าจะมาอ่าปฏิบัติธรรมนะแบบค้างประมาณสักสามวันสองคืนอย่างนี้
สามวันห้าวัน ห้าวันก็มีเจ็ดวันก็มีนะ
ต้องเลยค่ะ
คือ
ต้อง
สามารถมาติดต่อได้ที่นี่เลยเนาะว่าเอ๊ะจะมาอ่าปฏิบัติธรรมนะใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ อือหือ
อืมแล้วก็มานะคะ เพื่อจิตใจเราจะได้สงบลงแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้มีธรรมะในใจอย่างนี้
ใช่ค่ะก็ได้ทำบุญไปในตัวด้วย
แน่นอนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมกับบรรยากาศรอบๆกันเออที่นี่กัน
ไปกันเลยค่ะ โอเคไปเลยค่ะ
โอเค
เอาค่ะตอนนี้ค่ะเราสองคนค่ะก็พาท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ที่สวนกตัญญูตา
กตัญญูตาใช่ค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะก็เป็นอะไรที่สวยมากคุณผู้ชมแล้วเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูกันค่ะว่าเขามีการสร้างการประดิษฐ์แบบไหนบ้างนะคะ
ถูกต้อง ใช่เลยค่ะ
พิมพ์กันเลยไหม
ถูกต้องค่ะเพราะเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ แน่นอนค่ะพิมพ์ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ เดินดูค่ะตั้งแต่ทางเข้านะคะ นี่เดินมาว่าภายในนี้มีอะไรบ้างค่ะ อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ต้องค่ะตรงไหนที่สวยมากเลย
นี่นะคะ คือปกติจะเป็นน้ำตกใช่ไหมคะพิมพ์
ใช่เลยค่ะว่าตอนลงมาค่ะเขาก็จะเป็นตก
แน่นะคะ แต่ว่าวันนี้อาจจะเป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยไม่มีน้ำตกค่ะ แล้วเขาก็จะสร้างเหมือนจิ๊กซอว์นะคะ ระหว่างทางเดินค่ะแล้วก็ข้ามไป แล้วก็จะเป็นข้างล่างนี่จะเป็นน้ำค่ะ แล้ว รูปปั้นแต่รูปปั้นนะคะ จะมีความสวยแล้วก็ประณีตมากเลยค่ะ นี่มันจะมีต้นไม้นะคะ อย่างเช่นต้นอัญมณีก็มีค่ะพิมพ์ นี่นะคะ จะมีทางเดินมาเรื่อยๆค่ะ มาดูนะคะ ตรงกลางเหมือนจะเป็นน้ำพุเลยค่ะ
นะคะตรงกลางค่ะจะเป็นพุ่งออกมา
อ๋อ นี่ก็จะมาสุดทางตรงนี้นะคะ
ถูกต้องเลยค่ะเป็นอะไรที่สวยมากเลยค่ะแล้วยิ่งถ้าเขาเปิดน้ำพุนะคะจะสวยมากเห็นรับประกันได้
นี่ สวยมากใช่ไหมคะพิมพ์ นี่ คือเรียกได้ว่าระยะทางสั้นๆนะคะ แต่ว่าก็สวยค่ะ แล้วก็สามารถถ่ายรูปได้ทุกจุดด้วยนะคะ
มีปลาหมึกด้วย
อันนี้เป็นบ่อปลาพิมพ์
ไม่มีปลา
นี่ แล้วนอกจากภายในนี้นะคะ ยังจะมีอีกหลายที่ที่สวยๆใช่ไหมคะพิมพ์
ถูกต้องเลยค่ะแล้วก็จะมีเหมือนเป็นที่สำหรับทำสมาธินะคะเป็นนั่งสมาธิอยู่ทางด้านหลังนะคะเดี๋ยวพิมจะพาไปดูกันเลย
อืม แน่นอนเลยเราจะพาคุณผู้ชมไปชมกัน แล้วก็ยังจะมีสามารถไปทำบุญได้ด้วยเนาะ
ต้องเลย ถูกต้องค่ะทั้งศาลาใหญ่เขาหลายหลายที่ค่ะมาที่นี่ถือว่าได้บุญเยอะมากเลยค่ะ
แน่นอนค่ะ อย่างตรงนี้พิมจะมีรูปปั้นพญานาคก็มีนะถ้ายังเห็นใช่ไหม
ถูกต้องค่ะมีปลาดาวด้วยนะคะน้ำเย็นมากเลย
แน่นอนแหม เรียกได้ว่าแบบอย่างรูปตรงกำแพงอย่างเงี้ยพิมพ์ก็จะเหมือนแบบว่าเป็นย้อนยุคไทยๆนะ
ไทยๆนะคะ ถูกต้องเลยค่ะ
นี่แต่ละจุดแต่ละจุดจะมีแบบบ่งบอกถึงในสมัยก่อนๆนี้นะคะ
ใช่เลยค่ะถือว่าถ้าได้ถ้าเรามีโอกาสนะคะได้มาเนี่ยก็
ก็อยากจะให้มาเนาะ
มาถ่ายรูปอย่างนี้นะคะจะสวยมากเลยค่ะ
ใช่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะพิมพ์ที่ไหนเอ่ย
อ่าสวนปฏิบัติธรรมเวฬุวันนะคะ
แน่นอนค่ะระยะทางก็
อ่าออกมาทางอุดรธานีค่ะจากขอนแก่นออกมาทางอุดรนะคะประมาณสิบกิโลค่ะจะเห็นป้ายมันจะคล้ายๆทางขึ้นเขาอะค่ะแต่ว่าเป็น
ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานิดนึง
ถูกต้องเลยค่ะก็หาไม่ยาก
อ่า ก็เลี้ยวก็จะมีกำแพงเลี้ยวขวาเข้ามาใช่
จะมีป้ายบอกตลอดทางนะคะ
แน่นอนค่ะ นี่ก็จะมีพิมพ์และสำหรับจุดนี้นะ ก็จะมีทั้งแจกันนะ แบบว่าไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะ เพราะอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งสวยด้วยนะแล้วก็สำหรับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็จะมีช้างด้วย
นี่ มีเป็นช้างเป็นรูปปั้นช้างใช่ไหมคะ
สวยมากนะคะก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยเรานั่นเอง
อ่าใช่เพราะคนไทยเราก็อนุรักษ์ช้างนะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็สำหรับกำแพงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นช้างค่ะนี่ แล้วตรงนี้นะพี่มันจะมีเป็นน้ำตกลำพูออกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะจะมีน้ำออกมานั่นเอง
อ๋อ นี่นะคะจะออกมาลงมาตรงนี้
แต่วันนี้เขาไม่เปิด
อันนี้จะเป็นวันหยุดไง นี่พิมพ์ที่สวยก็จะมีอันนี้ด้วย นี่จุดตรงกลางนี้
ใช่ค่ะมันจะเป็นอะไรที่อลังการมากเลยตอนนั้นที่มาแบบเข้ามาเดินเล่น
คือตรงนี้จะเป็นน้ำพุนะคะ นี่จะเป็นน้ำพุกี่จุดด้วยกัน สี่ถึงห้าจุดด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะตรงกลางจะใหญ่สุดนะคะ
ซึ่งตรงนี้จะ อ๋อ ตรงนี้คือจะเป็นจุดใหญ่สุดใช่ไหม แล้วด้านนี้พิมพ์นี่กำแพงดูรูปปั้นสิ
เป็นใจกลางเป็น
อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นใจกลางเหมือนของแบบรูปเหมือนพวกอันนี้ไหมอ่ะ แบบชาวป่าหรือชาวเขาอ่ะใช่ไหมเออ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็แบบว่าเป็นต้นไผ่นะคะ
ใช่เลย
นี่
นี่ตัวอะไรก็ยังไม่รู้เลย
ประดับ อันนี้ดูเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่เหมือนในหนังเลยเนาะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆ
อ๋อต้นกวนอิมนั่นเอง
อ๋อเป็นต้นกวนอิมอันไหนอันนี้
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ต้นกวนอิม
อันนี้ต้นกวนอิม
ใช่ค่ะอันนี้ อันนี้ไม่ใช่
อันนี้คือต้นกวนอิม
ถูกต้องค่ะก็
พอนำมาประดับใส่กันก็จะ
เสริมบารมีที่บ้าน
ใช่เสริมดวงนะคะ คือสามารถไปไว้ที่บ้านก็ได้นะคะ แบบว่าไม่ต้องเป็นต้นใหญ่มากก็ได้
นะคะเราเดินมาค่ะเราก็จะเจอนี่เลยค่ะมังกรแล้วก็มาเจอพญานาคค่ะ
นี่คือพญานาคกี่หัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด
เจ็ด
เก้า
อ๋อเก้า
เก้าสิพี่ เก้าหัวค่ะแม่ แล้วเลขเก้าก็เป็นเลขมงคลด้วยนะพิมพ์เป็นเลขดีด้วย
ต้องค่ะเราเราเดินตรงอีกเราก็จะเจอ มังกรแล้วก็เจอตัวอะไรก็
มังกร นี่พิมพ์นี่อันนี้อันนี้เหมือนปลามังกรเลย อันนี้ก็เป็นมงคลเหมือนกันนะคะ คือเอาไว้เสริมดวงเอาไว้ตั้ง คือสามารถหาซื้อไปตั้งที่บ้านก็ได้ค่ะพิมพ์ คือใครที่มาดูแล้วอุ้ยสวยจังเลย อย่างเงี้ย หาซื้อไปได้ถ่ายรูปกลับไปก็ได้ น้ำเย็นมากพิมพ์นี่ไปเล่น แล้วสังเกตได้นะคะ ว่าจุดที่จะเป็นแบบมันก็ยื่นออกมานี่คือเป็นน้ำพุ
ถูกต้องค่ะน้ำพุจะพุ่งออกมาค่ะจะสวยมากเลยจะอยู่แบบบริเวณกลางพอดีค่ะแล้วสวนก็จะมีผู้หญิง
เป็นน้ำพุใช่ไหม อ่า ใช่ แล้วทางด้านนี้พิมพ์ก็จะเป็นการจัดสวนที่สวยเหมือนกันนี่ค่ะ ทางด้านซ้ายมือของเรา อยากให้ชมนะคะ ใช่ คือใครที่มีไอเดียจัดสวนสวยๆเก๋ๆก็มา ก็จะได้กลับไปเนาะ
ถูกต้องค่ะแล้วนี่ค่ะเป็นต้น อ่าค่ะเดินมาค่ะก็จะเจอองค์พระแม่ธรณีบีบมวยผมนั่นเองค่ะสวยมากเลย
ใช่ค่ะซึ่งชื่อนะคะก็จะเหมือนกับลักษณะรูปปั้นเลยเพราะว่าได้ทำการบีบมวยผมเตงอยู่นะคะพิมพ์
ใช่ค่ะแล้วก็กำลัง
กำลังบีบมวยผมลงมาลงมาใช่แล้วนี่มันเป็นน้ำพุลงมาแล้วทางด้านนี้พิมพ์
แล้วก็มีนะ ตัวอะไรเนาะ
อ่าอันนี้ก็เป็นน้ำพุเหมือนกัน
อะไรปลาสมัยก่อน
ใช่พิมพ์ส่วนด้านด้านนี้
ใช่ค่ะองค์พระจตุคามรามเทพ
องค์พระจตุคามรามเทพนั่นเองแน่นอน
ใช่ค่ะซึ่ง เมื่อไม่นานมานี้เมื่อปีที่แล้วเรากำลังฮิตกันมากเลย
แน่นอนค่ะ มีการแบบฮิตอะไรมากมายเลยทีเดียว
ต้องเลยค่ะนี่ค่ะเดินมาก็จะสุดทาง
ใช่แล้วสังเกตได้ว่าจะมีลูกแก้วด้วยนะพิมพ์
ใช่เลย
อันนี้เป็นลูกแก้วมันกับว่ามันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเสริมดวงเสริมฮวงจุ้ยนะ
ใช่เลยค่ะแล้วนี่ค่ะ
คือถ้าตั้งไว้ที่บ้านเนี่ย
ที่เรารู้จักกันอย่างดีพระพิฆเนศสัญลักษณ์ของวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนี่
นี่คือพระพิฆเนศใช่เป็น เป็นสัญลักษณ์ของเกี่ยวกับการแสดงด้วยนะ คือว่า
ใช่ค่ะเป็นความสำเร็จ
ไว้บูชานะคะไว้กราบไว้ไหว้ใช่แล้วเอ่อทางด้านการเรียนเหมือนกันพิมพ์
ใช่ค่ะเพื่อความสำเร็จ ถูกต้องค่ะจะสำเร็จลุล่วงไปอย่างดี
แน่นอนแล้วที่นี่มีต้นไม้มงคลด้วยนะ นี่ก็มีทองคำเปลวก็มีว้าวนี่คือทองคำเปลวนะคะถ่ายแล้วมากับนี่อ่ะดูชัดๆเลย มีทองคำเปลว นี่ แล้วเราพาคุณผู้ชมเดินมาอย่างสุดทางแล้วนะพิมพ์แล้วเราจะไปไหนต่อดีเอ่ย
เดี๋ยวพิมพ์นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะไปชมกับสถานที่ที่อ่าเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนกับนั่งสมาธิอะค่ะจะมีต้นโพอยู่ตรงกลางค่ะแล้วก็จะให้อ่าผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยนั่งสมาธิอยู่รอบๆค่ะเดี๋ยวพิมพ์พาไปดูไปกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม อ่าฟังแล้วดูน่าไปมาก แต่ว่าเราก็จะสามารถไปทำบุญได้ด้วย
ต้องค่ะ
เราไปทำบุญกันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปเลยปะ
ไปกันเลยค่ะ
แน่นอนค่ะ
นายกา สัพเพปฏิทิตา ไมหัง มัทธเก เตมุนิสรา สีเส ปฏิทิโต ไม หัง พุทโธ ธัมโม ทวิโลจเน สังโฆ ปฏิทิโต ไม หัง อุ เรสภะคุณากโร หะทะเย เม อนุรุทโธ สารีปุตโต จะทักขิเน โกณทัญโย ปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามเก ทักขิเนสวเน ไมหัง อาสุงอนันทรา หุโล กัสสโป จะ มหานาโม อุภาสุง วามโสตเก เกสโต ปิติภาคัสมิง สุริโยวะ ปะพังกโร นิสิโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคโว กุมารกัสสโป เทโร มเหสีจิตตวาทโก โส ไม หัง วัฏเนนิจัง ปฏิทาสิคุณากโร ปุณโญ อังคุลิมาโล จะ อุป
ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นระหว่างทางเดินซึ่งสามารถเดินไปได้รอบค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ
และเดี๋ยวต่อจากนี้ไปเราจะพาคุณผู้ชมไปยังที่ไหนเอ่ย
อ่าเขาจะ พิมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่พิมรู้แต่ว่ามันจะมีต้นโพอยู่ตรงกลางค่ะซึ่งเป็นอะไรที่เป็นที่แรกที่ทำให้พิมนั่งสมาธิได้
เขาเรียกว่าอะไร อ่าแน่นอนที่และตรงนี้ค่ะ เป็นอะไรที่สวยมากทางด้านขวามือของพวกเรานะ
อ่ะค่ะจากทางเดินตรงนี้ค่ะก็จะเดินได้รอบพระศิวลีเลยนะคะแล้วก็เดินได้รอบที่นี่เลยนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ ซึ่งพระศิวลีก็มีความสวยงามมากค่ะ พิมพ์สามารถเห็นได้จากข้างหลังเรานะคะ สามารถใครที่มาเที่ยวเนาะก็มาถ่ายรูปก็ได้ค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะเป็นเด่นเป็นสง่าแล้วช่วงมาสี่โมงห้าโมงค่ะจะสวยมากเลยเพราะว่าแดดเริ่มหมดแล้วก็จะเป็นบรรยากาศที่เย็นมาก
ก็เริ่มจางลงใช่ไหมพิมพ์
ถูกต้องค่ะนั่งแถวนี้สบายมากเลย
แน่นอน และทางด้านศาลาทางนู้นค่ะ ก็สามารถที่จะไปทำบุญได้ค่ะ ไปถวายปัจจัยหรือว่าบริจาคเขาเรียกว่าอะไรนะคะพิมพ์
ใช่ค่ะเป็นพระวิหาร วิหารหรือเปล่า
วิหารประมาณนี้นะ
ถูกต้องเลยค่ะ
นี่
แล้วส่วนที่เป็นศาลาเล็กๆข้างหน้านะคะเขาก็จะว่ากันว่า อ่าถ้าเราไปกราบไหว้แล้วทำบริจาคเนี่ยเราขอสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นนั่นเอง
อืม คือเรียกได้ว่าสมปรารถนาใช่ไหมศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะพิมพ์
ศักดิ์สิทธิ์ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
นี่ มาทั้งทีนะคะ ก็ต้องไปกราบไหว้ให้ครบเลยเนาะ แล้วเราจะไปทางไหนพิมพ์ที่เราว่าเราจะไปอ่า เป็นเหมือนต้นโพธิ์ที่พิมพ์บอก
ก็จะต้องตรงไปทางด้านนั้นนะคะใช่ค่ะ
ทางด้านนี้ใช่ไหมทางด้านมีเสาไฟใช่ไหม
ถูกต้องเลยค่ะเพราะว่าตอนนั้นคุยมาเดินจงกรมนี่เดินกันเหนื่อยมาก
โอ้มีการเดินจงกรมคือที่นี่นะคะ ถ้าใครอยากจะมาเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรม
ใช่ค่ะ
ก็สามารถมาติดต่อได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะสามสิบสี่สิบท่านขึ้นไปนี่มากันได้เลยนะคะ
แน่นอนก็จะเป็นสามวันห้าวันหรือเจ็ดวันก็ได้ใช่ก็มาติดต่อได้ที่นี่เลยนะ
ถูกต้องเลยค่ะ
ติดต่อได้โดยตรงเลยนะ
ใช่ค่ะเอาเป็นว่าเราไปดูทางนู้นกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะ ไปกันเลย
วาตปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชัตตุปัต ถวาอเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเต ชะสา วัสสโต
ตอนนี้นะเราก็พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่ลานจอดรถนะคะ ซึ่ง ตรงนี้ค่ะเป็นป้ายใหญ่ๆนะคะใครที่อยากจะทำบุญนะคะ
ใช่ค่ะ
เวรุวันนะพิมพ์ก็สามารถร่วมบุญสมทบทุนสร้างโรงทานแปดสองปีนะคะหลวงพ่อจรัญ ได้เลยนะคะพิมพ์อ่า
ถูกต้องค่ะถวายแด่พระเดชพระคุณนะคะพระธรรมสิงหบุราจารย์นะคะ
ก็ ใช่ค่ะพิมพ์ณสำนักปฏิบัติธรรมสวนเวรุวันจังหวัดขอนแก่นค่ะสาขาวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นะคะชื่อบัญชีค่ะ พระครูประหลัดสิทธิวรวัฒน์นะคะบริจาคสร้างโรงครัวหลวงพ่อจรัญค่ะสาขามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะบัญชีฝากประจำสามเดือนค่ะเลขที่ห้าห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หลวงพ่อจรัญ หนึ่งขีด
เอาเหรอ ห้าห้าหนึ่งขีดหนึ่งหนึ่งสี่สามสามสามขีดสามค่ะ ห้าห้าหนึ่งขีดหนึ่งหนึ่งสี่สามสามสามขีดสามนะคะใครที่สนใจก็สามารถร่วมทำบุญได้ค่ะจะมาด้วยตนเองก็ได้หรือว่าจะผ่านทางธนาคารไทยพาณิชย์ก็ได้นะคะพิมพ์
ถูกต้องเลยค่ะถือว่าทำบุญได้หลายทางมากเลย
แน่นอน แน่นอนเพราะเป็นการสร้างโรงครัวด้วยนะคะเป็นการสร้างโรงทานนั่นเองค่ะ
ใช่เลยค่ะ
เรียกได้ว่าได้บุญได้กุศลมากๆเลยทีเดียวค่ะทำบุญนะคะทำด้วยใจค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทางด้านนู้นกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
ชยาสนากตาพุทธา เชตวามรังสวา จตุสัจจาสพัง รสัง เยปิวินสุ นาราสภา ตัณหังกราทโย พุทธา อัตถวิสติ นายกา สัพเพ ปฏิทิตา ไมหัง มัทธเก เตมุนิสรา สีเส ปฏิทิโต ไมหัง พุทโธ ธัมโม ทวิโลจเน สังโฆ ปฏิทิโต ไม หัง อุ
ค่ะและหลังจากที่เราสองคนพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทำบุญค่ะแล้วก็ไปชมบรรยากาศที่อาจจะไม่ทั่วนะคะ
ใช่ค่ะ อาจจะไม่ทั่วนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะมากันเองเลยดีกว่า
แน่นอนค่ะอยากจะเชิญชวนให้มากันเองค่ะเพราะว่าที่เราพาคุณผู้ชมไปชมนี้คือเป็นแค่บางส่วนของที่นี่นะคะ
ถูกต้องเลยค่ะ
คือเรียกได้ว่ายังเหลืออีกหลายที่เลยทีเดียวที่อ่าสวยงามแล้วก็น่าไปชมไปถ่ายรูปไปทำบุญ
ใช่แล้วซึ่งเรายังพาไปไม่ครบนั่นเอง
แน่นอนค่ะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็พาไปชมกับบรรยากาศนะคะทั่วๆและไปชมกับสวนที่สวยนะ ที่แบบว่าเออไม่เหมือนที่อื่นใช่ไหมพิมพ์มีทั้งเขาเรียกว่าอะไรนะมีทั้ง
ใช่เลยค่ะ
อ่าพระพิฆเนศใช่ไหมคะองค์จตุคามรามเทพอะไรก็มีด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อ่าแม่ธรณีนะคะ บีบมวยผม
บีบมวยผมแน่สวยงามมากค่ะที่มาที่นี่ได้ความรู้ด้วยนะคะ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ได้รูปสวยๆกลับไปก็ได้บุญด้วย
แน่นอนค่ะ แล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ร่วมกันทำบุญค่ะเหมือนเมื่อสักครู่ที่เราพาคุณผู้ชมนะคะ ไปอ่านป้ายเมื่อกี้นะ ผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ
ใช่เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะอ่า ขึ้นย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเอ่อทำบุญ
หมายเลขบัญชีหมายเลขอะไร
ในบัญชีอ่าใช่แล้วค่ะ แล้วเวลาเราก็หมดลงแล้วด้วยสำหรับวันนี้
ใช่ค่ะก็กลับมาพบกับรายการ Happy Star by pimnat ได้ใหม่ค่ะ ทางกมลเคเบิลทีวีค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รัตนังปุระโต อาสิ ทักขิเน เมตสุตตกัง ทะชักขังปัจฉโต อาสิ วาเม อังคุลิมาลกัง คันธโมระปริตตัญจา อาตานาติยสุตตกัง อากาเส ชะทนังอาสิ เส สาปาการสันทิตา ชินานานา วรสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชัตตุปันทวาอเส สาวินยัง ยันตุ อนันตชินเต ชะสา วัสโต เม สกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชารมัชชัมหิ วิหารันตัง มหิตเล สัทธาปเรนตุมังสัพเพ เต มหาปุริสาสภา อิเจวมันโต สุขุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปันทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัม นุภาวปาริโต จารามิชินะปัญชเรติ